อ่าไปซันบาปากเลยูทูบไทยแลนด์อามีไทยแลนด์ and Canada and Australia
Charlie.
ว่า
Oh.
ปากเล channel ยูทูบ
อ๋ออ๋อ เพราะว่าเขาจะเป็น
Charlie.
ชาลีชาลี โอ้ย
Les gars sont
เอา
<laughs>
โอ้ย สวัสดี
Il est vite.
Ouais, mon pas la gueule!
ชาลี good boy มา อ่ะสวัสดี กลัวไม่ยากตีนาง นาง นี้แหละ
Il est vite.
Bon, il n'est pas là.
อ่ะเรามาลากันดีกว่า ลำลา สามีเอาชามมา เก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้วไปล้างแล้ว
La position ouais pour bien. Hein? La position ouais pour bien. Pour
Donne le ballon. Amène le ballon.
สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขสมดังใจปรารถนาทำอะไรก็ขอประสบความสำเร็จร่ำรวยค่ะ บ๊ายบาย
Il comprend, par contre.
เอานางขาวนี่หว่ามาเห็นข้างนอก ขาวค่ะ เอฟ ซี ตัวจริงไม่ดำนะ อาบแดดเอาเฉยๆข้างในขาวดำแต่แขน แขนก็ไม่ดำหรอก แขนเวลาอาบแดดก็เป็นสีน้ำผึ้งนิดๆ ข้างในก็ขาวเหมือนเดิม <laughs> นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายเด้อจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงทุก คนจ้า
Hein, qu'est-ce qui se passe, Charlie? Qu'est-ce qui se passe, Charlie? Hein, qu'est-ce qui se passe?
เล่นกับหมาเล่นกับหมา
Va checker, va checker.
อืม
Y a-tu quelqu'un?
<laughs>
Hein, Charlie, y a-tu quelqu'un?
อืม
Y a-tu quelqu'un?
เฮ้ยปากเดอีดอนอ่าดอนนี่บอนบอนน่ะ
Balle.
เฮ้ยปูปากเลอีเรดาบันชาลีเดนนี่ได้ปะ
Donnez la balle.
โอเคเดนนี่เดนนี่อ่ะอ่ะเดนนี่ละบ้าน Good boy อ๋อ
Mm. C'est mieux. <laughs>
ตอนนี้แม่บ้าน
Voilà, voilà,
ตอนนี้แม่บ้านอุ้ยอ่ะอ่ะอ่ะโอ้โอ้ก็แปลกชัดๆ
ouais.
Lui passe de côté.
หาไม่เจอ
Apa tabal?
Il est allé manger du bacon. Il a rien quoi manger.
Ah.
กินเฉยเลย
Il est allé manger.
กินเฉยเลยชาลี กินเฉยเลย ไม่ยอมเอาเลยนะ นี่ค่ะ กลางคืนก็จะมีแสงไฟนะคะ ที่ติดไว้สวย กลางวันก็จะเป็นหิมะอย่างนี้แหละ เอฟ ซี สวยงาม ต้นสน เห็ดกระรอกกระแตกวางก็อยู่ในป่าในรูของเขาค่ะ
Stéphane?
เอฟ ซี เขาก็จะมีเขาก็ก่อนหน้าหนาวเขาจะขนอะขนอาหารนะคะ เข้าในรูในรังเขา แล้วเขาก็จะกิน อุ๊ยเฉลยกวาง เฉลย แมกนาวเฉลยอะไรดังโฟเลกลางไหม
Mhm.
มาแป้ง เขาบอกกวางเข้ามาในสวนคุณยาย มันมาของมันประจำอยู่แล้ว เชอรี่อร่อยไหม กินแล้วก็กินน้ำ
Ah, si, non, c'est dégueulasse.
อะไรครับ เสียงที่ ยินน่ะเป็นแอร์อุ่นนะคะ
Matin, midi, soir, dîner, <laughs> pas
เอฟซี
C'est pas du
อยู่บ้านก็ใช้แอร์อุ่นกันงี้แหละ เสียงวีวีวีอยู่ เสียงแอร์อุ่น ได้แล้ว อือหือ มีการ์ตูนไฟอยู่หน้าบ้านด้วย หลายอันเลย นะ
Non, ça, c'est beau.
กลางคืนนางขี้เกียจออกไปถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ้าไลฟ์คืนนี้ เดี๋ยวนาง ถ้าเขาติด เดี๋ยวนางอาจจะมาเดินให้ดูแสงไฟนะ คืนนี้
Moi, j'aime mieux celle-là qu'au frais, c'est Michel.
มอ มอปากเลนุยนุยอะไรวาลุงเงไปซะ